วุ้นเส้นผัดขี้เมารวมมิตร หมูกรอบปลาหมึกกุ้ง สั่งแต่ของโปรดทั้งนั้นเลย วุ้นเส้นอืดประมาณนี้คือชอบมาก ร้านให้เครื่องแบบแน่นจุกๆ ผัดขี้เมาเป็นอีกหนึ่งเมนูวุ้นเส้นที่อยากแนะนำ อร่อยมีรสชาติ บุ๊กกินเผ็ดไม่ค่อยได้ลำไส้ไม่ค่อยดี มื้อนี้แอบเผ็ดไปนิดนึงเพราะลืมบอกว่าไม่เผ็ด แต่ก็ฝืนกินเพราะว่าอร่อย มีคนถามมาเยอะมากว่าจะกลับมากินข้าวได้ปกติไหม บุ๊กก็ต้องตอบตรงๆว่ายังไม่รู้เหมือนกัน จากประสบการณ์ที่เคยพยายามลองกินแล้ว ผื่นก็ยังขึ้น พีคสุดก็ตาบวมต้อง admit ที่โรงพยาบาล ก็เลยยังไม่กล้าลองกินข้าวอีกครั้งหนึ่ง อาจจะต้องกลับไปปรึกษาหมออีกครั้ง หรืออาจจะต้องไปเจาะเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงอีกทีหนึ่ง ไม่แน่พอไปเจาะเลือดอีกครั้งอาจจะไม่แพ้แล้วก็ได้ ส่วนตัวบุ๊กตอนนี้ก็ไม่ได้อยากกินข้าวขนาดนั้น ทานวุ้นเส้นทุกมื้อก็อร่อยดี วันไหนคิดไม่ออกก็ทานสเต็กบ้าง ชาบูบ้าง ปิ้งย่างบ้าง เน้นเนื้อสัตว์ให้เราอิ่มท้องโชคดีที่ไม่แพ้เนื้อสัตว์ หรืออยากกินอะไรมากๆก็ดมเอา แค่ดมก็ฟินแล้ว ความเชื่อส่วนบุคคลที่อยากจะแชร์อีกอย่างก็คือ บุ๊กพยายามจะขอขมาพระแม่โพธิ์ศพบ่อยๆ หวังให้ท่านใจดีทำให้เรากินข้าวได้ ความเชื่อนะ ใครอยากฟังต่อคอมเมนต์ไว้เลย